ยูฮูเย่สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม thaimodo นะครับผมก็จะมาอาจจะ เล่น map Skyblock EP 4กันแล้วนะครับผมก็ แล้วก็จะมาเริ่มใหม่กันเลยเฮ้ย what the hell เย่ เย่ นี่ ก็หลังจากที่ หันไปแล้ว2 เดือนไม่ทุย2 เดือนหาเลย2 วันที่เราไม่ได้เล่น Skyblock นะคะผมก็ ต้นไม้ยังไม่โตเลยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำครับ อย่ามัวเฉย อย่ามัวชัวเอ้ยถุยอย่ามัวเฉยนะครับผมก็ ขุดไป แน่ ขุดเลย ก็หายไปนานกับแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เพราะว่าคือเล่นแต่ Skyblock มันก็เบื่อนะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับพี่ มันก็ต้องเล่นอะไรที่มันแบบ ที่มันพวกเป็นแบบ Dying Light บ้างเลยอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ มันต้องเป็นพวก Dying Light พวกเกมยิงปืนเกมอะไรต่างๆแบบ มันก็เป็นเกม ลากเส้นนะครับถุยใช่ไหมทุก อันนี้ถ้าเขาให้มาเพื่ออะไรวะเนี่ย หรือว่าเขาให้มาเพื่อ หรือเพื่อเขาให้มาเพื่อแบบ พอตอนมาปุ๊บแล้วเราก็ จะเอาบล็อก cobblestone แล้วเราก็จะเอาบล็อก cobblestone ไปต่อโต๊ะข้างล่างให้มันเท่าๆกันไม่ใช่หนึ่งชั้นใช่ปะ เพื่อที่จะได้ วางบล็อก หิน ใช่ปะ ใช่ไหมเธอมา วางกันเลย กูว่าเสียวว่ะ เสียวตายเลยเว้ย ใช่ พี่กูเสียวอ่ะ พี่กูเสียวมากเลยด้วย พี่บอกเลยกูโคตรเสียวอ่ะ พี่กูเสียวอ่ะ พี่โคตรเสียวอ่ะ อย่าตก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  ผมนี่ใจไปแล้วเลยโอ้โหเกือบตกอ่ะโอ้โหพี่ดีนะเนี่ย ที่ตัดคลิปถ้าไม่ตัดคลิปคือ กูไม่พอตอนคนที่ถ่ายคลิปปุ๊บแล้วมันแบบตื่นถ้ามันถ่ายคลิปอยู่แล้วมันตื่นเต้นใช่ไหม แล้วมันตื่นเต้น ถุยแล้วมันตื่นเต้นใช่ไหมครับผมแล้วก็มัน แบบมันทำให้คนที่เล่น Skyblock นี้ ไม่มีสติไม่มี อะไรต่างๆเลยนะครับผมก็ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ กูว้าวว้าวครับพี่อย่าตกอย่าตก เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย ครับบอกให้ตกนะพี่ ขึ้นไป ชิบหายแล้วไง ก็ขึ้นไป โอ้ย ไม่ รู้สึกโคตรเซ็งอ่ะโอ้โหพี่ อุตส่าห์ได้สกายบล็อกมา โอเคครับหลังจากที่เราได้ต่อ บล็อกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เหลือ39นะครับจริงๆผมขุด ตรงนี้อีกตั้งเยอะเลย ขุดตั้งสักประมาณ60มั้งแล้วมันเหลือเท่านี้นะครับผมก็ กว่าจะต่อได้ตั้งนานครับไม่ใช่ เล่นๆนะครับผมดูตรงนานด้วยการนี้นะผมน่าจะสักประมาณ10 นาทีละมั้งก็นานอยู่นะ นานอยู่นะเว้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยว โอ้โหถังก่อนแป๊บถังก่อนแป๊บเนี่ยเก็บไว้ เบื่อว่าชีวิตนี้ โอ้ย อ้าว ทำไมต้องกดตรงลาวาด้วยอ่ะ ทำไมนะทำไงแล้วอ่ะ โอ้โหพี่ แต่ว่าตอนนี้เราสร้างเป็นอะไรดีวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะจะ ก็ต้องขอไว้อ่ะและด้วยเพลงนี้ เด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 ถุย เอา กูไม่เจออ่ะ ตัวหนึ่งชีวิต กูขอตายแป๊บ แอะแอะ กูขอตายแป๊บ แล้วก่อยจะพี่ลาก่อย เล่นลาวา เล่นลาวาครับพี่เล่นกับใคร เล่นกับใครบอกเล่นมาเล่นกับลาวาครับพี่ โอ้ยเซ็งเว้ย หรือว่าเราต่อบล็อกไปนู่นดีวะ หรือว่าเราต่อบล็อกไปนู่นดีวะเออนะ น่าสนใจดี ไป เราจะไปทางนู้นก่อนนะครับผมก็ แบบนี้นะ ต่อไป แล้วกูก็งงแล้วว่ะ ทำตามคุณแล้วก็ทำมันก็พี่ เฮ้ยเออว่ะ แป๊บเดียวนะเฮ้ย เอ้ยตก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  ดูนี่หัวใจสั่น ตึ๊บตึ๊บเลย แบบนี้แบบนี้นะ จะไม่ใช่ ไป ก็ตรงไป เปลืองว่ะ นี่ ชิบหายแล้วไง โอ้โหพี่ ตัดต่อ ตัดอีก ตัดไปตัดไป พอก่อน เอ้ยตกตกว่ะ เพราะว่า เราก็จะมาเปิดกล่องกันว่า มันมีอะไร ทอง เก็บแป๊บ และ ดึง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  ก็ต้องขอโทษด้วยที่พูดเบาหรือไม่ก็เสียงรบกวนหรือไม่ก็พูดไม่ดังนะครับ แป๊บนะ ผมว่าพื้นที่นี้ผมจะเอา เป็นฟาร์มขยาย ต้นไม้ของเราทำให้เรามีไม้เยอะนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมาก ก็ตอนนี้ผมก็จะทำเป็น ไปทางนู้นต่อนะครับ ก็ โอเคจบกันไปแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับเฮ้ยมีวัวเกิดแล้วอะโอ้โหพี่โชคดี อย่าตกลาวานะเว้ยโอ้โหพี่ โชคดีพี่โชคดี อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ แล้วว่าเราต้องฆ่ากันเลยไหม นะ เออ แล้ว จับ ฆ่าเพื่อเอาเนื้อวัวเลยอย่าตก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 เลยพี่ผมไม่จับเลย นี่ก็เป็นอย่างมาเป็นอย่างมาเป็นอย่าง นี่ได้เนื้อแล้ว อ้าว ไปไหนอีกล่ะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ อย่ามานะวัวมานี่มานี่มานี่เลย โอ้โหพี่ตื่นเต้นเยอะเลยนึกวัวเกิดวัวเกิดครับพี่วัวเกิดครับพี่ผมนี่ดีใจมากเลย ไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้วไงพี่ ชิบหายแล้วไง โอ้โหไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ อย่าไปอย่าไปนะเว้ย เฮ้ยพี่ที่ดันมึง โอ้เร็วๆสิไปไหนของมึงอ่ะ เดี๋ยวกูแดกแป๊บ ถ้ามึงตกไปมึงไปตายให้ไอ้สัส นี่มันนี่มาตามกูมาตามกูจะ เอากลับก่อน เพื่อที่แม่ง อย่าได้ไม่ตื่นเต้นเลยสัส เฮ้ยอย่าตกนะเว้ย อันนี้มานี่อันนี้ครับ มันต้องให้กู ตะคอกใช่ไหมวะเนี่ย ไป มานี่สิ ฟังรู้เรื่องบ่ฟังรู้เรื่องบ่อย่างเงี้ย ตีเลยดีไหมวะเนี่ยโอ้โหพี่ โอ้ย ชิบหายแล้วพี่ไอสัตว์ เราตกช่างแม่มันเถอะ แต่ยังไงกูก็ได้เนื้อมันมา กูก็ดีใจแล้ว โอเคครับถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ เย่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 